ดีอาจารย์พวกน้องกม3มืนี้จะมาทาทิศิธีการเหดลาบมูอาี้มาเบิ่การเห็าบหมูกันเลยเนะทําอิม่นเฮาใสนําปลาแดกนี่มปลาแดกที่เาันต้มมาแล้นําปลาแดกสุกใส่บวงนึงใสวงแกงตมาแม่นใส่น้ําป1บ่วงแกง แล้วก็ใส่เป็งน,นัวหนึ่งวงแกงหลังจากานั้นแม่เฮาซีเอาไปคั่วให้หมูมันซุกแล้วเฮาซีเอามา,าพักไว้มันยินแล้วจึงสิมานปรุงรสตื่น ขัวนี่ฮาจะบสใส่ไฟแห้งเนะเาะมันจะใส่ไฟอ่อนๆแก็ปล่อ,อยคนไปเรื่อ,อยๆจนหมูสุกด้ที่ก่อนเลยเเคย่ะบใอ่ตอนนี้หมูเฮากัดใ้ที่แล้วเนะเาะทำจะปิดไฟเลยมาปรุงนั้นรสด,ด้วยข้าวกล่วสองว้วง ก่อมาเมนใส่มะเขือผงใส่สงบูรณ์รวมเดียวโคเ็แบบนมะนปิดเรวเตอร์ไผหมักเนี่ยใส่น้อยใส่หลายก็ได้แล้วก็คุณเข้าให้เข้ากัน เรมาแม่นหางซีไซด์หอมบวัวหอมปอกที่เหางซอยเกียมไปนั่นใส่ลงไปเลยเละหอมลาบจะปลุกเข้าให้เข้าใจเป็นต้นนี่ค่ะ ซีมู้ามาแซบแล้วตักใส่จานได้เลยส่วนผักกับของพวกเฮามันมีอยู่มีผักสะละัดมีผักกัดชีวแล้วก็มัดเขือแล้วก็มัดเฟงวันนี้เฮาจัดใส่จานแล้วไปนำไปกินได้เลยขักกับตัก นตอนตักสถ้วยเลยมาซิน้าพอจางเาเลยพอเอตักใส่บลายใช่ลายถ้วใส่งตเต่ักสรจมลนงดากใหุนึ่งหลังจากตักใส่ถ้วยแล้วรียมร้อยเราก็ขึ้นหัประทานเลยเลย